ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับ ผมถ่ายอยู่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับ ตรงนี้จะเป็น ทางเข้าวัดนะฮะจะเป็นประตูก็เป็นซุ้มนะครับ วัดสวยมากเลยนะครับ ก็ไปทางเยี่ยงก่อนนะครับ สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับคือ องค์ปู่ศรีสุโธกับ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ นี่นะอยู่ในมุมนี้นะครับ เป็นรูปปั้นขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวนะครับ เดินไปข้างบนนะครับ ด้านบนนี้จะเป็น รูปปั้น นี่ครับ ด้านบนนี้จะเป็นรูปปั้นนะครับ ก็จะออกมืดๆนิดนะครับเพราะว่า ฝั่งนี้จะย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวซ้ายนะครับคือ พระวิหารทองวิจิตรนะครับ ตรงไปนะครับ อลังการมากเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็น เป็นเจดีย์นะครับ เป็นพญานาค พญานาคเก้าเศียรนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะ ก็ใน ส่วนตรงนี้ที่ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็น ทางเดินขึ้นไปยัง องค์เจดีย์ใหญ่นะครับ ที่เราอยู่ด้านนอกนะเราจะมองเห็นนะครับ เห็นนะฮะ ก็น่าจะยังอยู่ในระหว่างการบูรณะซ่อมแซมนะครับ นะครับ ยังเสร็จไม่สมบูรณ์นะครับ ส่วนอาคารฝามือ ส่วนอาคารฝามือตรงนี้นะก็กำลังสร้างอยู่นะครับนะ สองฝั่งนะจะเป็น เกี่ยวกับรูปปั้น เรื่องราวในวรรณคดีนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนครับ เดี๋ยวค่อยมาเดินรอบๆด้านนอกนะครับ ผมเดินเข้ามาใน ในส่วนที่เป็นองค์พระเจดีย์นะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็นพระนอนองค์ขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งเป็นพระนอนนะครับ พระนอนตะแคงฝานะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็องค์ใหญ่มากนะครับ ภายในยัง ภายในยังสร้างไม่เสร็จนะครับ คือยังเสร็จไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ยังมี พระที่ เขาเปิด ที่เขามาตั้งตั้งไว้รอบๆนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดให้ นักท่องเที่ยวท่านใดที่เข้ามาได้กราบไหว้บูชากันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขา กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆองค์เจดีย์นะครับ ก็จะมีจุดตีระฆังนะครับ ตีฆ้องนะครับ แล้วก็จุด ตั้งพวกนางฟ้านางสวรรค์นะครับ เดินไป หนูมีอะไรบ้าง <laughs> นะ
ข้างหลังอีกหน่อย
นี่นะครับ ก็ตรงนี้เป็น จุดตีฆ้องนะครับ เนี่ยนะครับ เสียงเพราะดีเนาะ นี่นะครับ เราเดินชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ด้านข้างเขาก็จะเป็น ระเบียงก็จะเป็นแบบองค์พญานาคนะครับ ก็ซึ่ง ทาสียังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมเดินมาในฝั่งนี้นะครับ มาส่วน มาส่วนตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้จะค่อนข้างจะเป็นมุมที่ย้อนแสงหน่อยนะครับ ด้านหน้าตรงนู้นนะจะเป็น นี่นะครับ เป็นองค์ เป็นองค์พญานาคนะครับ เป็นนาคปรกนะครับ นั่นนะ เป็นพญานาคเก้าเศียรนะครับ ก็ในด้านหน้าตรงนี้นะครับ คือองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
เขาแล้วเราได้ไทย ไล่หูบแล้วก็อีแม่ นี่ตรงขึ้นขึ้นขึ้นโน่นไหมเหรอ ไม่ได้ขึ้นไปแน่จำหน้าขึ้นไปเนี่ยนะขึ้นไปไปไป มาถ่ายรูปน้องน้อยไหม
เดินเข้ามาด้านในนะครับ ด้านในก็จะมี องค์
นี่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ บริจาคสร้าง
ก็จะเป็นพระจีนนะครับ ด้านในนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระจีนนะครับ เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนนี้น่าจะเป็นอุโบสถนะครับ แล้วก็สองฝั่งนะครับเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับ ก็จะมีคนเอาพวงมาลัย มา มาแฝนไว้เพียบเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เอารถขึ้นมากันนะครับ ผมว่าจริงๆไม่น่าเอารถขึ้นมานะครับ
ฝาถังน้ำมันคันใด
นี่นะ
ใครล่ะ นี่ฝาถังน้ำมันอะไร
นี่จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปิดดูก่อนว่าเขาเขานั่นมาหาพ่อไหม
ตรงนี้สวยมากเลยนะครับ เป็นวิหาร
เพราะว่ามันไม่มีคลื่นเนี่ย
พระพุทธรัตนชัยมงคลนะครับ นะครับ จากตรงนี้เสียงรถดังไปหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆกับเป็นอุโบสถนะครับ เป็นอุโบสถที่สวยงามมากทีเดียวนะครับ เป็นสีทองทั้งหลังนะครับ แล้วก็จะมี องค์พญานาคเจ็ดเศียรนะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เข้าไปไหว้พระก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมมาด้านข้างนะครับ นี่นะ ภายในนี้สวยมากเลยนะครับ ซึ่ง มีพระเกจิหลายๆท่านนะครับที่ ก็ประดิษฐานอยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับนะ ตามฝาผนังนะจะมี เป็นรูปเขียนสีนะครับ นู่นนะครับ ด้านบนนู่นนะครับก็จะเป็น มีรูปเขียนสีนะครับ จะมีโดยรอบเลยนะครับเห็นนะครับ ก็ในฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของวัดป่าภูทับเบิกนะครับคือมีองค์ องค์พระเจดีย์ขนาดใหญ่นะครับนั่นนะครับ แล้วก็ล้อมไปด้วยบรรดา พวกหมอกเมฆนะครับนะ นะครับ ส่วนด้านล่างนะก็จะมี พวกหนังสือให้ ญาติโยมได้อ่านได้นะครับนี่นะครับ ครับก็เป็น อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ ซึ่งมีความสวยงามนะครับแล้วก็บอก เล่าเรื่องราวของการก่อสร้างเรื่องราวของ เกี่ยวกับ พญานาคนะครับ แล้วก็ รูปปั้นต่างๆนะครับที่ทางวัดเขาได้จัดทำไว้นะครับ ซึ่งก็ตื่นตาตื่นใจสำหรับคนที่ ไม่เคยมานะครับอย่างผมไม่เคยมานะครับก็สวยสวยงามมากเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะมีพวกรูปปั้น ต่างๆที่ เกี่ยวกับสัตว์ในวรรณคดีนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะลงแล้วนะครับ แต่บนนี้ก็ยังอากาศยังเย็นอยู่นะครับ แล้วก็ คือน่าเที่ยวมากเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ